นะแม่ ขอบคุณครับอะไรนะแม่นี่อะไรเนี่ยเดี๋ยว
แม่มานิดทำอะไรเนี่ย
น้ำปลาแท้ 100%ตาหอยนางรม
อะไรอ่ะ
อ๋อบวกเงินมาให้ด้วย
<laughs> แม่ให้น้ำปลาไปแล้วหนึ่ง
คล่องคอเลยทีนี้
โอ๊ยโอ๊ยหนักนะ
เดี๋ยวจะน้อยใจ อุ้ยแม่หนักกันนะไม่ใช่เล่นๆนะ เขาถ่ายรูปได้เลยครับถ่ายรูปเลย เนี่ยฮะขอบคุณครับ ขอบคุณครับขวดหนักมาแม่
แม่อรนิต 200นะคะ
แม่แบ่งมาสักขวดไหมล่ะ
ขอบคุณนะคะ มาลัยออนไลน์ขึ้นแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ แม่แม่ในไลฟ์สดด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวขออนุญาต
แล้วแม่มายืนบังกล้องหนูเพื่อ
โบ เอานี่ไปเก็บไว้ก่อนน้ำปลาแท้เนี่ย
ขึ้น บางกะปิขึ้นช้าเนาะ
เอาเป็นนวลที่ ยุงข้าวกัน
บางกะปิไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมขึ้นช้าจังมาลัยอ่ะ แม่จิตรภา300ขอบคุณนะคะ ให้น้องโบ 100นะ
โอเค อะไรนะ
ลีลาไง
มีข้าวแล้วน้ำปลาพร้อมเลย
เลยมันลีลา
โอเค เอาน้อยจับมืออ่ะมา
ให้น้องโบ 100นะจ๊ะ
ขาดคนหุงข้าวครับขาดคนหุงข้าวจัดมาหน่อย
โอ้แต่แม่ไปหุงให้ปะ แม่ไม่หุงให้ให้แม่อังหุง
ไอ้โบน้องโบนี่มัน ค้างอยู่100ใช่ไหมวันไหนวะ แล้วพี่ยังมาเขียนซ้ำ
โอเคมา ขาดคนหุงข้าวครับ
น้องโบได้400แล้วนะวันนี้นะ แม่อังคณา300นะคะ
โอเค มาขอบคุณครับ
ตอนนี้ได้ 5,100 แล้วนะคะ
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง
ได้กลิ่นเหมือนดินปืนอะ ได้กลิ่นเหมือนดินปืนอะ
พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง
แม่สุภาพร 300ให้นะปา 100ขอบคุณนะคะ
พี่เองก็งานหนักนุ่งทุกวันที่ยุ่งขาดคนปลอบใจ แม่ท่านเคยบอกเล่า อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากให้หลานไกลแปลฝากพี่ฝากให้ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นไม่รำคาญเอามาสิมา มาสิมามาสิควันตา มาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได มาช่วยรักษา อาบ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพวกเรา
หลินปิงให้นะปลา200ขอบคุณนะคะ
มาสิมา มาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน ขอบคุณครับ ครับครับ